สวัสดีครับ ข่าวสดๆเสิร์ฟจากฟาร์มวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชิมมะขามป้อมผลสดๆลูกโตๆกันถึงในสวนเลยละครับ ซึ่งจัดเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีมากที่สุดในบรรดาผลไม้ทั้งหมด เป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมจากผู้รักสุขภาพค่อนข้างมากเลยล่ะครับ และด้วยความต้องการบริโภคที่สูงขึ้นนี่เองล่ะครับทำให้มีการปลูกมะขามป้อมจำหน่ายทั้งผลและกิ่งพันธุ์ อย่างที่สวนมะขามป้อมของคุณพี่สมปองบางพิทักษ์ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านสากลอย ตำบลรางสาลี อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองล่ะครับ คุณสมปองเล่าให้ฟังครับว่าเดิมทีชาวบ้านจะขึ้นไปเก็บมะขามป้อมบนภูเขา มาขายได้ปี๊บละ 3 บาท แต่หลังจากความต้องการของตลาดมีมากขึ้นทำให้มะขามป้อมมีราคาแพงขึ้นล่ะครับ จึงทดลองนำมาปลูก และเกิดการกลายพันธุ์ที่มีลักษณะต้นเตี้ย ลูกดก และผลใหญ่ ซึ่งเป็นการกลายพันธุ์ในทางที่ดีนั่นเลยล่ะครับ จนได้สายพันธุ์มะขามป้อมต้นเตี้ยๆติดผลดกๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชม
มะขามป้อมพันธุ์แป้นสยามเนี่ยเดิมทีก็เรียกว่าพันธุ์เตี้ยเลื้อย นะครับ ลูกเขาจะใหญ่ต้นจะเตี้ยแล้วดกธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนหรืออะไรครับผมเตรียมพื้นที่หมายถึงว่าถ้าเป็นที่ดอนน้อยก็ดีนะครับผมแล้วว่าที่ที่ว่าเป็นลูกหินลูกรังที่ว่าปลูกอะไรไม่ได้มะขามป้อมปลูกได้ต้องปลูกประมาณสัก7 คูณ 7 เมตรอย่างต่ำสายพันธุ์นี้ต้องปลูกให้ห่างเข้าไว้เพราะว่าเขาจะแผ่ออกข้างนะถ้าเราปลูกทีเนี่ยเขาจะชนกันประมาณปีที่ 5 ที่ 6เนี่ยชนกันแล้วแน่นแหละทำให้ลูกไม่สวยนะครับอากาศไม่ถ่ายเทไม่ถึง
สำหรับมะขามป้อมสายพันธุ์นี้คุณสมปองได้ให้ชื่อว่ามะขามป้อมเตี้ยแป้นสยาม มีลักษณะต้นสูงเพียง 50 เซนติเมตร โดย 1 ต้นจะสามารถเก็บผลผลิตได้ประมาณ 200-300 กิโลกรัมเลยล่ะครับ คุณสมปองยังบอกอีกครับว่าธรรมชาติของมะขามป้อมทั่วไปจะชอบพื้นที่ทุรกันดารไม่ชอบน้ำ แต่ถ้าฝนทิ้งช่วงก็ต้องมีน้ำมาช่วยบ้างล่ะครับโดยในปีที่ 1 และ 2 จะเด็ดผลทิ้งเพื่อให้อาหารไปบำรุงต้น และจะเริ่มเก็บได้เต็มที่ในปีที่ 3 แล้วครับ ส่วนวิธีการปลูกและดูแลคุณสมปองแนะนำว่าให้ใช้กิ่งพันธุ์ที่ได้จากการทาบปลูกลงหลุมระยะห่างระหว่างต้นและแถว 7 คูณ 7 เมตร โดย 1 ไร่จะใช้ต้นทุนประมาณ 25,000 บาทเท่านั้นล่ะครับคุณผู้ชม หลังจากที่ต้นออกดอกนับอีก 6 เดือนก็เก็บผลได้โดยทั่วไปจะติดดอกในเดือนมีนาคม จะเริ่มเก็บผลผลิตได้ในเดือนตุลาคม และไปสิ้นสุดในเดือนธันวาคมครับ เพราะถ้าหากปล่อยให้แก่ไปกว่านี้ วิตามินซีในผลจะลดลงนั่นเองล่ะครับ ปัจจุบันมะขามป้อมสามารถขายส่งให้กับแม่ค้าที่มารับซื้อในราคากิโลกรัมละ 80-100 บาท บางส่วนนำไปแปรรูปเป็นน้ำมะขามป้อมและมะขามป้อมแช่อิ่มเพื่อเพิ่มมูลค่า สามารถขายได้ถึงกิโลกรัมละ 300-400 บาทเลยล่ะครับ ดูแล้วเปรี้ยวปากขึ้นมาทันที ผมต้องขอตัวไปชิมมะขามป้อมผลสดๆ พร้อมกับน้ำมะขามป้อมเย็นๆให้ชื่นใจก่อนละครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ